สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจอยจะมาสอนเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์น่ารู้นะคะอ่าเด็กๆดูหน้าแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็ทำยังไงคะเด็กๆก็ระบายสีไก่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยงามนะคะ มีทั้งสัตว์ปีก สัตว์บก สัตว์น้ำ และก็สัตว์ป่านะคะ อ่าสัตว์ปีกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คืออะไรคะเด็กๆอ่าคือไก่ใช่ไหมคะอ่าต่อไปสัตว์บกก็จะเรียนเกี่ยวกับช้าง สัตว์น้ำเรียนเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะ ก็เช่นอ่าปลานะคะ ปลานิลนะคะ ส่วนสัตว์ป่าจะเรียนเกี่ยวกับกวางค่ะ อ่าเพจที่สองเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะอ่า อ่า คำสั่งนะคะ คืออะไรคะเนื้อหาเกี่ยวกับการผสมสระกับคำนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่รูปภาพผสมสระกับคำให้ตรงกับ กันแล้วเขียนคำ ตามเส้นประให้ถูกต้องนะคะลากเส้นประนะคะ คือโยงเส้นเข้าหาจับคู่เลยนะคะอ่า ภาพกับคำนะคะ อาจจะมีภาพด้วยสังเกตนะคะ เด็กๆ ภาพอยู่ด้านซ้ายมือนะคะอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะอ่าตัวอะไรคะเด็กๆอ่าภาพสัญลักษณ์ช้างใช่ไหมคะอ่าแทนพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่า แทนช้างใช่ไหมคะอ่า อ่าเด็กๆก็ลากเส้นลงไป โยงเส้นนะคะ มาหาคำว่าช้างเลยนะคะ อ่าต่อไปปลานิลนะคะอ่า อ่าตรงกลางอ่าเป็นภาพ ลิงใช่ไหมคะแทนพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่าลอลิงคือก็คือปลานิลนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ลากลากเส้นลงมาเลยนะคะ เป็นปลานิลค่ะต่อไปกวางนะคะ อ่ากวางก็วอแหวนตรงนี้นะคะวอแหวนแทนด้วยอะไรคะพยัญชนะอ่าวอแหวนก็ลาก เส้นขึ้นไปข้างบนเลยนะคะให้ตรงกับ คำนะคะอ่าต่อไปไก่นะคะอ่าไก่ตอนนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆเอาภาพไก่ใช่ไหมคะแทนพยัญชนะกอไก่นะเอาต่อไปข้อที่ห้านะคะอ่า ตรงนี้เป็นภาพสัตว์อะไรคะสัตว์เป็นสอหัดสออะไรคะสอเสือเด็กๆก็ลากเส้น จับคู่เลยนะคะ ให้ตรงกับคำเลยค่ะ ต่อไปมาดู คณิตศาสตร์นะคะ อ่า คือเนื้อหาเกี่ยวกับการรวมจำนวนภาพนะคะ คือผลลัพธ์ไม่เกินสิบนั่นเองนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนผลรวมของภาพแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะเด็กๆก็นับภาพนะคะ นับช้างว่าช้างมีกี่ตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สามตัวใช่ไหมคะต่อไปขวามือ เด็กๆก็นับภาพกวางนะคะว่ามีกี่ตัวนะหนึ่ง สอง สามอ่ะมีสามบวกสามได้เท่าไหร่คะเด็กๆอ่ะสามก็สี่ห้าหก หกใช่ไหมคะอ่าดู คือภาพจะแทน ภาพก็คือจะแทนจำนวนไปแล้วนะคะ เช่นอาช้างสามตัว กวางสามตัว รวมเป็นหก เด็กๆก็เขียนเลขหกลงไปเลยนะคะ ในช่องว่างอ่ะต่อไปข้อที่สอง กระรอกนะคะ อ่า เออไม่ใช่กระรอกสุนัขจิ้งจอกนะคะ เช่นอ่า หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้มีสี่ใช่ไหมคะอ่าสี่นะคะ ต่อไปเสือมีกี่ตัวคะหนึ่งสองสามสี่อ่าตัวนี้ก็สี่นะคะอ่าเด็กๆนับภาพอย่างเดียวนะคะอ่าต่อไปก็เด็กๆก็มานับผลผลรวมเลยนะคะวิธีการนับคือนับภาพเลยนะคะ ว่าจำนวนเท่าไหร่ทั้งหมดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าแปดเด็กๆก็เขียนเลขแปดลงไปเลยค่ะ อ่าข้อที่สาม เด็กๆดูภาพอ่า เสือนะคะ อีกอีกชนิดหนึ่งนะคะอ่าหนึ่งสองสองใช่ไหมคะกระต่าย สองรวมกันเป็นเท่าไหร่คะสองบวกสองเท่ากับสี่เด็กๆก็นับภาพเลยค่ะว่าสี่หรือเปล่านะคะหนึ่ง สองสามสี่เด็กๆก็เขียนเลขสี่ลงไปเลยค่ะต่อไป ข้อที่สี่นะคะสุนัขอ่าภาพสุนัขมีกี่ตัวคะอ่าเด็กนับภาพเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่สี่แล้วนะคะเอาต่อไปขวามือหนึ่งสองสามสี่บวกสามได้เท่าไหร่คะเป็นเจ็ดอ่านะคะนับต่อกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเด็กๆก็เขียนเลขเจ็ดลงไปเลยค่ะเอาต่อไปนะคะนก อ่ามีกี่ตัวคะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านะคะอ่าภาพไก่มีกี่ตัวคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบวกห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆก็เด็กเด็กๆก็มานับภาพ ผลรวมเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็คือสิบนะคะเด็กก็เขียนเลขสิบลงไปเลยค่ะอ่านะคะ ต่อไปก็การฝึกลีลามือนะคะให้เด็กๆเขียน พยัญชนะ จอจานนะคะ ตามในช่องว่างเลยนะคะจอจานนะคะเช่นนะตัวอย่างนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูนะคะ นี่นะคะอ่า ทุกช่องเลยนะคะอ่าต่อเอาแบบนี้นะคะ อ่านะคะ วงกลมก็ลากขึ้น ลงมาแล้วก็ลากขึ้นนะคะ วงกลม ลากเส้นแบบนี้นะคะจน หมด ในช่องว่างนะคะเด็กๆอ่าจนหมดหน้าเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตามเสร็จแล้วก็ทำไงต่อคะอ่ามาดู อ่ามาดูนะคะมาดู ในข้อเกี่ยวกับเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ อ่า ก็ถามว่าอ่า รูปร่างลักษณะเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะรูปร่างลักษณะประโยชน์โทษที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์นะคะอ่าเด็กๆให้คุณครูให้เด็กๆกากบาทลงในช่องว่างนะคะอ่าตัวอย่างนะคะดู โจทย์ก็ถามว่า สัตว์เป็นสัตว์ปีกหากินตามพื้นดินตัวผู้หงอนใหญ่และเดือยยาวคือสัตว์ชนิดใดคะอ่า ตัวอะไรคะมีหงอน อยู่บนหัว อ่าก็นะคะห้าสิบ จะชอบขันในตอนเช้าคือไก่นั่นเองนะคะอ่าเด็กๆก็กากบาทที่ไก่เลยค่ะอ่าช่องว่างนะคะเอาต่อไปข้อที่สอง งวงยาวหูกลางขนาดใหญ่ขาใหญ่คือลักษณะเด่นของสัตว์ชนิดใด อาศัยอยู่ในป่าคือสัตว์อะไรคะลูกอ่า ช้างนั่นเองใช่ไหมคะ เป็นปลาเกล็ดหนามีลายเส้นสีดำและสีขาวสลับกันไปอยู่อาศัยกันเป็นฝูงคือลักษณะของปลาชนิดใดคะอ่าปลาทองสีอะไรคะลูกอ่าสีส้มอมทองใช่ไหมคะเอาต่อไป ปลาฉลามอยู่ใน ทะเลน้ำลึกนะคะอ่า คำตอบก็คือปลานิลนั่นเองนะคะปลานิลนะคะจะจะสลับ สลับลายแบบนี้นะคะ อ่ามันจะสลับลายแบบนี้ แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ อ่านะคะเอาต่อไป ข้อที่สี่ลักษณะขนยาวหยาบสีน้ำตาลตัวผู้มีเขาเป็นแขนงผัดเขาเป็นปีละครั้งตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าและไม่มีเขาคือสัตว์ชนิดใดคะ อ่าสัตว์ชนิดใดดูภาพเลยค่ะเด็กๆอ่าภาพไหนมีเขาเอ่ยสัตว์ชนิดไหนมีเขากวางนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะสัตว์ปีกคือภาพใดอ่าเด็กๆสังเกตภาพดูนะคะอ่ามีไก่มีปลาโลมาก็แกะคืออะไรคะเด็กๆกันก็คือไก่นะคะเด็กๆก็กากบาทลงในช่องว่างเลยนะคะ เอาต่อไปมาดูชอปัญญานะคะ อ่าชอปัญญา อ่าเนื้อหาที่เราจะเรียนก็คือการสังเกตและการจำแนกและการเปรียบเทียบนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนกากบาททับภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นให้ถูกต้องนะคะอดูภาพแรกอ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างในใช่ไหมซ้อนกันใช่ไหมคะตรงกลางก็เหมือนกันนะคะสลับข้างกันอ่าขอไข่เหมือนกันไหมคะ อ่าเด็กสังเกตภาพภาพแรกนะคะเหมือนกันไหม อ่าภาพที่สองภาพที่สามก็เหมือนกันเหมือนกันไหมคะข้อไหนแตกต่างคะเด็กๆอ่าขอไข่นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปภาพที่สองข้อที่สองนะคะอ่าดู อ่านะคะวงกลมอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะอ่าสามเหลี่ยมข้างนะคะอ่า เด็กๆแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ข้างนอกนะคะเป็นเส้นเป็นเส้นเด็กๆสังเกตนะคะภาพไหนที่ไม่เหมือนกัน ภาพที่ขอภาพคอนะคะคือกอไก่นั่นเองนะคะเด็กๆสังเกตภาพก่อนนะคะแล้วก็ค่อยค่อยกากบาทลงไปนะคะอ่าดูภาพเลขสามเหลี่ยม ดูสิคะว่าเหมือนกันไหมอ่าตั้งสามภาพเลยค่ะอ่านะคะ อ่าเสร็จแล้วข้อที่สี่อ่าดูสังเกตภาพก็เหมือนกันนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะภาพไหนที่แตกต่างจากข้ออื่นเอ่ยภาพอื่นนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆสังเกตเสร็จแล้วก็กากบาทลงไปเลยนะคะทับภาพเลยค่ะ อ่าข้อสุดท้ายนะคะอ่ามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสองสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันไหนไม่เหมือนกันคะอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ต่อไปวิชาภาษาไทยนะคะอ่าดูนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการอ่านภาพและสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กันนะคะคือให้นักเรียนเขียนตัวพยัญชนะนะคะที่ตรงกับภาพสัญลักษณ์ที่กำหนดลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะอ่าข้อที่หนึ่ง อ่าเด็กๆดูนะคะว่าเด็กๆทำถูกหรือไม่นะคะอ่าอ่าพออ่าภาพพานนะคะภาพพานตรงนี้นะคะแทนตัวอะไรคะเด็กๆอ่าภาพพาน คือพอพานนั่นเองนะคะเอาต่อไป นี่คือภาพอะไรคะเด็กๆอ่า อาศัยอยู่บนต้นไม้ชอบกินกล้วยแอภาพใดคะร้องเจี๊ยกเจี๊ยกคือภาพลิง ภาพด้านหลังอะคะคือภาพอะไรคะอ่าภาพไก่ใช่ไหมคะอ่าภาพไก่แทนพยัญชนะ กอไก่นะคะเขียนลงไปเลยค่ะอ่าต่อไปข้อที่สาม อ่าภาพเรือนะคะอ่าภาพเรือนะแทนพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่า อ่าแทนพยัญชนะอ่ารอเรือนะคะ อ่าเขียนในช่องแรกเลยนะคะต่อไป ภาพพานก็เหมือนกันนะคะก็คือแทนพยัญชนะพอพานเขียนรอเรือก่อนนะคะช่องแรกเขียนรอเรือนะคะช่องที่สองเขียนพอพานค่ะข้อที่สามข้อที่สี่นะคะอ่า ตรงนี้นะคะเด็กๆอ่าภาพ ภาพอะไรคะเด็กๆหนูหนูแทนพยัญชนะตัวอะไรคะอ่านอหนูเขียนลงไปเลยค่ะอ่าต่อไป ภาพหีบใส่ผ้าใช่ไหมคะแทนตัวอะไรคะพยัญชนะอ่าหอหีบเด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะเอาต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะอ่าดอกพุทธรักษาอ่าดอกพุทธรักษานะคะอ่ามีตัวอะไรบ้างดูดูคุณครูเลยค่ะดูตามเลยนะคะอ่าภาพที่คุณครูจอยวงคือภาพอะไรคะเด็กๆอ่ะธงนะคะ ธงแทนพยัญชนะตัวอะไรคะทอธงนะคะอ่าสออ่าฤาษีฤาษี แทนพยัญชนะตัวอะไรคะตรงนี้ตรงนี้เด็กสังเกตภาพนะคะอ่าแทนสรบฤษีนะคะ เด็กก็ ทำได้ไหมคะเด็กๆอ่าคุณครูก็สอนไปแล้วนะคะยังไงเดี๋ยววันพันวันศุกร์นะคะเดี๋ยวคุณครูจอยจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ